ครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดี เพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับงานกัดถนน เส้นสระโบราณ วันที่สองครับนี่ วันที่สองเดี๋ยวถามรถน้ำก่อน เอาน้ำมันไหม ด้วย เอาน้ำมันไหมวันนี้ ครึ่งถัง เอาเอา เจ้าเสือหมอบโอ้ยขึ้นไปข้างบนดีกว่า เหมือนจะ เอานี่ครับ เอง เขาให้เองมาหัดขับรถกัดบ่ ได้ขึ้นขับยังนี่ ได้ไปขอแกขึ้นขับเลย
ขับเลยทีเดียวจบ
ฮะ
ขับทีเดียวจบ
ขอขับขับทีเดียวเลย โอ้ยขึ้นขับเลยทำงานจริง ต้องทำงานจริงเลยเนาะ ทำงานจริงถึงจะรู้ ใครขับรถปูนวันนี้ อ๋อ วันที่สอง ตรงนี้ผิวจราจรห้าเมตรครับนี่ แล้วก็กัดสามพาร์ท สามพาร์ทก็ ประมาณ หกเมตรครับ นี่ เด็กมาหัดขับรถ กัดครับนี่ ก็ อดีตเขาเคยขับรถบดรถอะไรหลายๆอย่าง ก็ให้มาหัดขับรถกัด อ๋อมีสายเข้าครับ สามห้าสองศูนย์ แฮม สั่นสะเทือนล้อเรียบ คันเบอร์ คันใหญ่ เออ ยืนอยู่ตั้งไกลยังสะเทือนทั้งตัวเลยครับ นี่นี่ดูดูดินตรงนี้ครับนี่ วันนี้หรั่งเกเดอร์ก็ มาขับเจ้าคันเก่าที่หรั่งเกเดอร์เคยขับครับ โอ้ สะเทือนครับสะเทือน มาดูคันเก่าที่หรั่งเกเดอร์เคยขับว่าสภาพจะเป็นยังไง โอ้โหนี่ปลาเบือย ขับเจ้าแฮมสิบตัน เออ ปลาเบือยครับ หนุ่มวัยเก๋า เออนี่ ไปแล้ว อ้าวไม่สะเทือน ไง ไม่ไม่สั้น อ๋อ ลืมกดสวิตช์ครับ ไป นี่มาดูคู่หูคันเก่าที่หรั่งเกเดอร์เคยขับ ร้อยสี่สิบ H V H P เออ นี่ เจ้าตะกะแตนก็ เอาไป ทำเอ นี่ คู่หู เอ๊ะมีสติกเกอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วย นี่เห็นไหมครับนี่ แกก็เคยมารีวิวเราตอนเราขับ จอห์นเดียร์คันเก่า รุ่นคลาสสิก เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอ คันนั้น อันนี้ก็ ร้อยสี่สิบ H V H P เออ คันนี้ก็เก๋งจะต่ำกว่าเจ้าตะกแตนครับตะกแตนจะ เก๋งจะสูงกว่า ไปหลังจากนี้ก็จะทำการเชฟหน้าตาม รถบดแล้วครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ